วัดนี่แล้วนั่งลง สวัสดีครับ ผมบ่าวต้นเมืองอุดรพอกันอีกครับ รอบค่ำ
เนี่ยมันกบเดือดท้องเนี่ยนี่
เออ ยามเงียบกบครับผม
เนี่ย เนี่ยใกล้ๆให้
นี่ไหมเป็นตะนวน
เนี่ยมันจะมองกบเนาะเนี่ย
นี่จะมองกบแล้วเนี่ย เนี่ย
แต่ลงไปนานเลยดิ
ลงหมดแล้ว
โอ้ทำไมไอ้โอ้จอไอ้เกียเนี่ยเงี้ยที่เห็นนี่
เห็นหมดแล้ว
น้องเกียงเนี่ย
บ่โดดพร้อมได้ผมว่า
บ่แล้วหมูหมูบดลงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สองสามกูล่ะ คือว่าเขาวะ เนี่ยลงเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยลงนางอยู่กับรอบเขาเนี่ยตัวนี้ลงเนี่ย
เอาคือพวกเขา
ครับ แม่นางอยู่กับรอบเนี่ย เนี่ยนางอยู่เนี่ย
เอา
ดูลงเนี่ยตัวบักไงเดี๋ยวเหือตัวนึงเนี่ยตัวนึงลงเนี่ย
โอ้
สามตัวเนี่ย
คือพวกเขาวะ เป็นยังอ่ะคือพวกเขา
มาเขาสามตัวกูน่ะตัวใหญ่อยู่ที่มันโดดลงไฟอยู่ที่ตัวใหญ่อยู่ นั่งอยู่กับรอบตรงๆด้วย เออตัวนี้เขาแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับแต้มที่หนึ่งมาแล้ว นี่ สีนี่แม่ แกจังไดเนาะไม่เนาะ
แกเสียกเสียนเดียวเอ้ยอย่าดึงทั้งนั้นดึงเสียนเดียวก่อน
โอ้โอ้ เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
ห่วย
เห็นแล้ว
มาทุบมวยเนี่ยนะ แล้วก็มัดอีกบ้านนึงนะ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
แกเงี้ยนั่น
มานมาน เดี๋ยวมัดบ่ดิ
อ๋อเฮ็ดจังซี่
มัดบ่เอาไปเลยมัดเนี่ย
โอ้มึงนี่ก็ได้ นี่ ไปแง่มันเพราะวันสองรอบ
อ๋อ เออ เอาเอาเอา ลงไป
โอ้ตัวใหญ่หรอก
เอากระทู้ห้อมห้ามเลยนะมาร้านหนึ่งเอาร้านหนึ่งก่อน
เนี่ย
เออเตรียมหนึ่งแล้วเตรียมหนึ่งแล้ว
โอ้ยอยู่สามตัวมันก็ไม่เข้าตัว
เปลี่ยนคือพวกเขาเอา แปลกเว้ย
อืมเสีย เสียดายเสียดาย เอ๊ะ
ตามหลักมันเขาเลยมั้ย
เออต้องเข่ามา
นั่งอยู่ข้างเงียบห้องเซยมา
ปุ๊บเปียกว่ะ
ฮะนั่นนั่นตัวนึง ลงมาหันเนี่ย
หลายอยู่ที่กบ
หันตากบอ่ะเอาเอานั่นตากบอ่ะ
โอ้แม่นดี ยังพุ่นดูพุ่นบแดงครึ่งบ่มุมนั่นละสิหลาย
เนี่ยมุมมัน
พุ่นละมุมพุ่น
นั่นตาหนึ่งอ่ะ นั่นนั่น
พุ่นละต้น
โอ้ มีแต่ตากบเลยพุ่นอ่ะตัวนั่นตัวนึงพุ่นอ่ะ เนี่ยตัวนึงแดงยังคืนเลยอยู่เนี่ย
แต่ที่ได้ตัว อยู่นี่สามตัวบ่ทันเข่าอยู่มันบ่ทันเข่าวะเนี่ย
เออเข้ามาก่อนนะ
สามตัวเลยวะ
เข้ามาก่อนไหม
เดี๋ยว เงี้ยใส่ตา
เอออะไรเงี้ยโอ้นั่นมันตัวนึง โอ้สามตัว เป็นสิอะไร
มันหัวมันหัวก็ออกอยู่วะ
หัวจะขึ้นมาบ่
คุณสาโคบเลยนั่นลูกเล็กลูกเล็กยืน
โอ้
อยู่อยู่ในรอบเขาวะ
ซื้อเงียบตัว โอ้ยโดดตั้งแล้วด้วยตัวนึง
นี่ มุดแล้วนั่นให้น้ำน่ะมุดเลยปุ๊บเลยนะ เห็นบอกหันมุดเลย
เห็นแล้วไปพี่ นั่งหมดแล้วนะมึง โดดลงแล้ว
เอ้าคือว่าเขาอ่ะ
แม่งโดดใส่กับข้าวเลยวะ
โอ้เข่าสอง
เข้าสองแล้ว
สองได้หนึ่งวะ
โอ้ได้เปล่า มึงด้วย สองหนึ่ง
โอ้สาม
เข้าสามดิ
เออ
สามพี่น้องสาม เอาเบิ้ง
เงียกูเบิดแล้ว
มึงมึงกบเขาแงบสามตัว
สามหรือสองวะสาม
สามดิเดี๋ยวน้องพี่กันด้วย
แกออกแก
เดี๋ยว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  เอา ผู้ใดเกี่ยวเนี่ย
โอ้มันสองสั้นเนาะ
เอา เอาเอาลงก่อน เออเอาลงก่อน
อ๋ออ๋อมันสินั่น
อืม
หรอเฮียนสั้น
เอานี่จับไปเลยจับไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสอง
เฮ้ยกระสองมาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
รอบนี้รอบแรกออกมา
เฮ้ย
ออกมาก่อน
เฮ้ย เอาเอา
เดี๋ยว เอาเสียออกมาจากเสียงนึง
นี่
เสียงได้
นี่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  ดึงไปคุณนั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไล่มา
เออ
ไล่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนเลย ผมจะจับอยู่
อืม
จับอะไรเนาะ นี่เดี๋ยว
อืม
เข้าไป
เดี๋ยวครบแล้ว
เออเอาเอาเอาไว้
มันจะออกแล้วบัดเอาเสียงเดียวฮะ อ๋อมันเข่าอย่างนี้ โอ้มันเข่าอยู่มันหลายตัวเว้ยมันบ่ทันได้เข่าเบิดเว้ยมันนั่งเผากันเว้ย
อืม
ผมว่า
โอ้เงียมาโอ้เสียดายเงียแต่ว่าเอา
เงียบ่มีวะ
เขาก็มีเงียมา
เงียเบิดมั้ย
เอาเอาเข้าไป
ใหญ่เสียกดูเด้อเอาจับไว้ฮะ
เดี๋ยวมา เออ โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเท่านี้แล้วเนี่ยเนี่ย
สี่สี่ สี่ตัวแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ย
สี่สมัยนี้ พ่ออะไรอยู่มั้
พอกินข้าวอยู่เนี่ยไปทั้งรถเขาเนี่ยอ๋อนี่ก็ได้ ใส่ก่อนใส่ก่อน
อู้มันเขาบ่เมืดอ่ะ มันนั่งห้อยเลยอ่ะ
เออมา
ปวนน่ะเอาแดงจริงคือแม่น้ำปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งปุ่นน่ะ เห็นบ่ ปุ่นน่ะ
เลี้ยงไปทางเลยเด้อ
เออเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ นั่นดิเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะแดงจริงคืออยู่น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมสั่งมันพูดอะไรอีกอะพี่น้องไม่น้ำนั่นน่ะนั่นมุดแล้ว
สุดยอดจริงๆว่ะ มันต้องขึ้นไปไหน ไปไป
มันก็เขา
มัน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 ให้ขึ้นจากน้ำมันเนี่ย
โอ้อันนั้นคือหัวสองท่าน
จังนะยังวะร้านนี้เออเออโอ้เหมือนพี่น้องเหมือนโอ้ เจ็บหนักเลยค่อย เข้าไป
โอ้เหนื่อยเลย อยู่โคก ใช่ไหม ข้ามใหม่ตัวนี้แล้วเนี่ย
มายามเงียบกบพี่น้องมายามเงียบกบ นะครับ
เขาบอกว่า
เขาอันเนี้ยอันนี้หัวซักเลยเนี่ย เอาใส่บ่เป็นจังซี่นี่
นั่นบอก
เออ เอาใส่เป็นตรงเลยล่ะ
นี่คือบดิน มันนี้ด้วย
เอา
นี่คือเดียง
มันคือจังซี่
อืม
ว่าน้ำแห้งก็เลย
เออน้ำมันยุบบ่ได้
ยับลงอีกครับนั่น
หาที่ไหนวะ
โอ้คักแน่โพด ลอยองลงเรียงอยู่เว้ย คือเป็นแต่
น้ำโดดลงหนองวะ
มันเข้ารอบไปห้องไหม
นู่นน่ะ
ตาแดงนี่คือนี่จ้ะว่านี่
โอ้เสียเงียบเงียบเลย
จักตัวละเอาขึ้นมาโคกัน เอาขึ้นมาโคกัน
โอ้ดอกนี้เบิดเลย
ฮะ
ตัวเดียว
โอ้ยหนอ
โอ้ยคือบ่มีเมียเนาะบ่เมียกินเบิดบัดที่บ่ได้บีบเอาขากล้องหรอกบ่เนี่ย
<laughs> แต้มที่หาแต้มที่หาแม่
อืม
มาครับมาแต้มที่หา
เฮ็ดจังไดคือบ่มีเมีย แน่
เดี๋ยว
เฝ้าดึง
ดึงอยู่
โอ้บ่จับเสียกไว้พร้อมเลย
โอ้เงียกับมือตัวนี้
ที่เข้าให้บ่ล่ะ
จักแล้ว ร้านจะไปหูเจอ
โอ้ยเมียบ่มี พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอา เดี๋ยวไปแบ่งทุกมุนว่าอะไรดิ
ที่ได้ไปแก้มึงเหรอ
แม่นางอยู่ขาแงบเอา
ฮะเจ้ลงแล้วนะ
โอ
โอ้เขาเนี่ยพ่อมันน่ะที่มันเอาอยู่เนี่ย
้ เขาแงบสองตัว เขาแงบสองตัว
อย่าบอกมองยังไง
หยุด ครับครับ
นั่นโดดลงแล้วอีกแล้วตัวนึงหมองเก้า
อู้ตัวนี้มันเนี่ยอยู่ในแงบสองตัวแล้วเนี่ยกินโดดอยู่
นั่นตัวนั้นตาแดงขึ้นนั่นเนี่ยพูดอะเห็นบ่พูด
นี่มาเอาแงบนี่ก่อนเนี่ยโอ้ย ไปซื้อนี่เอานี่แบงเอาอย่างนี้แบงเอาอย่างนี้ แบงเลย
เดี๋ยวห้องในป่า
แบงเลยเนี่ย แบงเลยเออแบงเอาเลย ตอนเฮีย โอ้หมานหักอยู่พี่น้องครับหมานหักอยู่มาเนี่ยอยู่ในแงบ สองตัวเด่นตัวเดียว ไม่อีกรอบป่ะเนี่ย มาป่ะ
บ่
ประมาณป่ะ
จะไป
เล็กมาแล้วเนี่ย เล็กอยู่ใส่ อันหนึ่งอ่ะอยู่หันตัว
ใช่มันเก่าบ่
เซมเขาแล้ว เซมเขาแล้วมันเขาอยู่ดิมันต้องมีอีกดิ
ใช่มันเก่า
เออ พอตัวหนึ่งมันลอยลงนี่ดินี่นี่ลอยอยู่นี่
ต้องเขา
แม่น
ลอยอยู่ไส
นี่ลอยอยู่นี่นี่ นี่ตาแดงนี่คือนี่ เอาซื้อตีนเอาเด้
ฮะ
เอาซื้ออะไรละ มาพี่น้องมา มายามเงียบกบกันรวมกันหาแต้มนะครับเนี่ย หาหาแต้มนะครับเนี่ยเบิ่งเอา ลงดังลงดัง โอ้ขึ้นไปขึ้นไปนั่งอยู่ข้างแงบเซ่
มันบ่เข้าเบิดเนาะ
เอออยู่ในสองตัว สองตัวแล้ว
เขาใส่ห้างเพิ่นบ่เนี่ย
แม่น
ตัวบ่แม่นน้อยๆนะ
มาสามเอา
อันนี้ได้บ่เข้าเลย คุณจะเข้าเท่านี้
เข้าแล้ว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 
นั่น เข้าแล้วน่ะ
สองสอง
แม่นบ่
สองสองสามมูเนี่ย
โอ้พี่กันปวดใช่ปะ
ขึ้นมาขึ้นมา สองบ่
โอ้มีตัวเมียอยู่โดดลงขึ้นว่าตัวบ่ใหญ่ปะ
เมียน
อย่างเงี้ยอันละน้อย
เอา
เห็นละ เขาได้แบบมันๆนะมา
โอ้เสียดายเงี้ยเถอะวะ
เข้าบ่เนาะ จำปืนแล้วเว้ยเข้าบ่เข้าก็ได้ เบิดเนาะ
บอกกันมาอีกกันว่าจะไปเอาปลานิ่นอยู่เฮียนเพิ่นนั่นเด้
มึงก็บ่ หาเดี๋ยวเสียเว้ย
มีปลานิ่นน้อยอยู่หั่นน่ะ เพิ่นตึกมาบางแรงเนี่ยบ่น้อยละ
เอามึงคือบ่มาซั่นน่ะ ฮะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่ว่าหมู่เพิ่นเอาขี้ไปทิ่มใส่อะ เพิ่นพาเฮ็ดหยังหมู่บางแรงเนี่ย เพิ่นตึกมาน่ะ ผมบ่ได้เขียนนำเขาเด้ผมมาหาเอาก่อนมันกลับไปอีกว่าเพิ่นเพิ่นตึกป่านะมึงว่ามาตึกให้เพิ่นอ้าวบ่ฮู้แล้วเลยว่าจัง
เนี่ยมันเนี่ยมันเต้นลงหั่น
อยู่ในนี่ก็มีเนี่ย
ตาแดงคุณได้จุ่มเลยนั่นหลังจุ่มอยู่แล้ว
เนี่ยอยู่ใน
เนี่ยลงเนี่ยต้นไม้
อยู่นี่ก็มีเนี่ย
นี่อยู่ในรอบน้ำเต้นอยู่ เอาเห็นตามอยู่ดิเอาว่า
เห็นหูเห็นตาหนึ่ง
เห็นป่ะนุ่ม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 
เห็นบ่
เห็น
เรียบร้อย สองตัวเอาสอง สอง
โอ้สองดิ
สอง
เออเงียยังสี
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ สอง
มามามา
เอา นี่แม่ ก็มาขึ้นทั้งโคกอยู่ตัว เอาเอาเอา กวางพ่อเนี่ย
พอเราก็ดึงไว้ ดึงไว้ เออแจกแต่หลังเดียวหนูเว้นนั่งเข่าสามตัวบ่เข่าตัว ตัวนึงมันที่เข่าอยู่ตัวแรก นั่งอยู่ข้างรอบเหลืองหุย กบกับกบรุ่นนี้แล้วมะ
มีรุ่นนี้มันเลย แปดอะไรเนี่ยเก้าตัวนี้ เก้าตัว โอ้ก็มันเข่าหมดนะคือจิคักว่าเอา หากบย้ายหากบกบ ใส่แงบกบ หูนั่งอยู่ มองนี่ไหมนั่งอยู่ข้างแงบไหมว่าเขาเซ่วะ
หลังนี้มีเด้
ฮะ
นี่หลังนี้
เอามีสองตัวดันเห็นอยู่
เต้นลงตัวนึงมา
เออเต็นลงตัวนึงเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวในแงบนี่สองตัวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวในแงบสองตัวเนี่ย มันนั่งอยู่ข้างแงบว่าเขาว่ามันเนี่ย
ตัวเดียวได้นะ
ฮะ
ตัวเดียวตัวน้อย
ว้ายตัวบักใหญ่ไหมนั่งอยู่ข้างแงบมันเห็นไหม
เออตัวแง่นั่นแหละ
เออ
ที่ตัวมันไปนะ เออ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  สิบบ่
สิบ
ย้อมกับเขา
เขาเขาแล้ว สิบพอดีครับพี่น้อง นี่ครับแบตหมดแล้ว